ต่อไปเราก็จะมา mix นะครับขั้นตอนที่1ถึง9ในการเล่น รูบิกนะครับจากที่ เคย ทำไว้นะครับใคร มาไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับ จากขั้นตอนที่1นะครับ ขาวล้อมเหลืองนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะหา ขาวครับ อาจจะโยกเยกโยกเยกหน่อยนะครับ นี่ครับเจออีกหนึ่งตัวแล้วครับขาวครับพลิกหาอีกครับไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ครับอีกหนึ่งตัวก็เอาขึ้นไปเลยครับ หาแล้ว ไม่เจอก็อยู่ข้างล่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ขึ้นมาเลยครับเสร็จขั้นตอนที่1ขาวล้อมเหลืองครับต่อไปขั้นตอนที่2นะครับ กากบาทขาวนะครับก่อนที่จะเอาลงไปด้านล่างเราก็ต้อง หมุนให้เขา เข้าแกนเหมือนเดิมครับเข้าแกนสีเดียวกันแล้วก็หมุนลงข้างล่างนะครับ นี่ครับลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตรงด้วยนะครับ2ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นสีต่อไปน้ำเงินบังเอิญมา ตรงกันพอดีก็หมุนลงไปเลยครับ ตรงนี้เป็นสีเขียวแต่มันเป็นแกนแดงเราก็ต้อง นะครับทำให้เป็นสีเดียวกันเป็นสีเขียว ครับต่อไปก็เหลืออีกหนึ่งตัว ติดกันกับสีแดงก็ต้อง หมุนไปหาแกนแดงนะครับ แล้วก็ค่อยส่งลงไปข้างล่างนะครับแบบนี้ครับก็จะเป็น กากบาทข้างล่างให้เห็นแบบนี้ครับ ก็จะจบขั้นตอนที่2ต่อไปขั้นตอนที่3ก็จะเป็น เริ่มจากขั้นตอน 3.1 ครับหา 3.1 ก่อนเลยครับนี่ก็ 3.1 นะครับ นี่ก็ 3.1 เลือกอันไหนก่อนก็ได้ครับแต่อย่าไปเลือก อันอื่นก่อนนะครับ 3.2 ก่อนไม่ได้ 3.3 ก่อนไม่ได้เดี๋ยวมันไม่จบครับเลือกที่ 3.1 ครับ 3.1 ขาวติดสีอะไรติดสีเขียวแกน แกนเขียวตรงกันพอดี ขึ้นเลยครับขึ้นปัดลงเลยครับขึ้นปัดลง นะครับแล้วก็หายครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวครับ 3.1 อีกหนึ่งตัวแต่ ติดสีแดงนี่แกนเขียวไม่ใช่นะครับ ก็ต้องไปที่แกนของเขานะครับ ขาวติดแดงแกนแดงแล้วนะครับอยู่ด้านซ้ายครับ ก็ซ้ายขึ้นปัดลงครับ แล้วก็พลิกไปหาอีกครับอันนี้3ยังเป็น 3.3 ไม่เกี่ยวครับ นี่ครับ 3.1 ครับ 3.1 ก็แกน ตรงพอดีครับขาวติดน้ำเงินแกนน้ำเงิน ขึ้นปัด ลงนะครับ นี่ครับก็พลิกไปอีกครับ ไม่มีแล้วครับ เจออยู่ข้างบน ขึ้นอยู่ข้างบนก็คือ 3.2 ครับ บอกแล้วว่า 3.2 ต้องมาอยู่มุมนี้มุมเดียวนะครับ จะอยู่มุมนี้ไม่เอา มุมนี้ก็ไม่เอา มุมนี้ก็ไม่เอา ต้องมาอยู่มุมนี้ครับ มุมด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ ทีนี้ก็จะ เลือกที่ว่า นะครับ สีอะไรนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับ นี่สีแดงกับสีน้ำเงินไม่ใช่ นี่ครับ นี่ครับ แดงกับเขียว แดงแกนแดงกับเขียว สีแดงกับสีเขียวมาแล้วครับ ใช้สูตร 3.2 ครับ ขึ้น ปัด ปัด ลงนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นมันเป็น 3.1 3.1 ก็ นี่ครับ ก็จะมาตรงนี้ แกนไม่ใช่ แล้วก็จะหาแกนคืนมาให้เขา ครับ เป็น ขาวติดแดง แกนแดง แล้วก็ เหมือนเดิมครับ สูตร 3.1 คือขึ้นปัด ลงนะครับ แล้วก็เริ่มมาแล้วครับ ทีนี้เห็นไหมครับ ข้างล่างเต็มแล้วครับ สีขาวต่อไป พร้อมกับเก็บชั้นที่ 1 เสร็จเรียบร้อยต่อไป ชั้นที่ 2 โดยนะครับ เราก็จะหา มุมข้างบนเนี่ยครับ เราจะไม่เลือก ไม่เล่นที่จะเป็นติดเหลืองนะครับ ติดเหลืองเราจะไม่เล่นนี่เจอแล้ว นี่ครับ สีอะไรสีเขียวไปที่แกนเขียวครับ แล้วข้างบนสีอะไรสีแดง สีแดง แกนแดงอยู่ด้านไหน แกนแดงอยู่ด้านนี้ หมุนไปฝั่งตรงข้ามครับ หมุนไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ หาใช้สูตรขึ้นปัดลงครับ โดยหมุนด้านแกนนะครับ ขึ้น ปัดลงนะครับ ก็จะกลายมาเป็น 3.1 เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะหมุน มาเป็น 3.1 เป็นแกนเดียวกันนะครับ แดงแกนแดงแล้วก็จะขึ้น ปัดลงนะครับ เก็บไปแล้ว 1 ตัวนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูข้างบนนี้อีก อันนี้เล่นไม่ได้ อันนี้เล่นไม่ได้ติดเหลือง นี่ก็เล่นไม่ได้ติดเหลือง นี่ ติดเหลือง ในเมื่อติดเหลืองทุกตัวแสดงว่ามันอยู่ตำแหน่ง แบบนี้ครับ ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งนะครับ ไปดู นะครับ ที่มันจะแปลกตากว่าเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ แปลกตากว่าเพื่อน ไม่ใช่ที่ของเขาแล้วครับ เราก็จะไปอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ เราก็จะ ขึ้นปัดลงธรรมดานี่แหละครับ แก้ไปก่อนขึ้น ปัด ลงแล้ว 3.1 ก็จะโผล่นะครับ 3.1 ก็จะโผล่เราก็จะ เก็บกลับมาเก็บที่ นี่ครับ แกนเดียวกันก่อนแล้วก็ขึ้น ปัดลงนะครับ ขึ้นปัดลงนี่ใช้บ่อยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้น เขาก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับนี่โผล่ขึ้นมาแล้ว เขาจะสลับตำแหน่งขึ้นมาให้เห็นเองนะครับ ทีนี้พอมาตรงนี้แล้ว ตรงแกนพอดีแล้วก็ข้างบนสีอะไรสีแดงแกนมันอยู่ด้านไหนอะ ด้านขวาเราก็หมุนไปฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายนะครับ ให้ตรงนี้มันตรงข้ามกันนะครับแล้วก็หมุนด้านแกนนะครับ ก็ขึ้นปัด ลง 3.1 โผล่แล้วครับ นี่ครับ ทุกครั้งที่ทำ 3.1 จะโผล่บ่อยนะครับ ก็จะดูตรงนี้ครับ ขาวติดแดงแกนแดงนะครับหมุนเข้าขึ้นปัดลงเหมือนเดิมขึ้น ปัดลง มันจะเป็นการ สลับตำแหน่งที่มันถูกต้องนะครับมันจะเรียบเรียงค่อยๆเรียบเรียงให้เห็นนะครับ ทีนี้ก็ยังมีอีกไหม ดูนะครับ นี่ครับยังมีเหลืออยู่นะครับเพราะว่า มันยังเก็บไม่หมดเห็นไหมครับมันแค่ได้2แถวแค่ ไม่กี่ด้านเองนะครับได้2ด้านเนาะ ทีนี้มาเจอ ตรงนี้สีอะไรครับสีส้ม ก็หมุนหาเพื่อนเขาครับแกนสีส้มก่อนนะครับ แล้วทีนี้ข้างบนสีน้ำเงิน แกนสีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวามือ แล้วก็หมุนสีน้ำเงินด้านบนไปอยู่ด้านซ้ายฝั่งตรงข้าม แล้วก็ ฝั่งเราก็หมุนฝั่งแกนนะครับ ขึ้นปัดลงเหมือนเดิมครับขึ้นปัด ลงแล้ว 3.1 โผล่อีกตามเคยครับ นี่ครับ 3.1 โผล่อีกตามเคยแล้วก็ เราก็ขาวติดน้ำเงินแกนน้ำเงินครับเข้าแกนแล้วก็ขึ้น ปัดลงเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่า มาแล้วครับ เก็บอีกหนึ่งชั้นหนึ่งที่ไปแล้วมาดูข้างบนอีกครับนี่ครับโผล่ขึ้นมาแล้วครับสลับตำแหน่งขึ้นมาแล้ว นี่ครับเป็นสีเขียวนะครับ กับสีส้มนะครับแล้วก็ มาเขียวก่อนครับตั้งหลักตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สีส้มอยู่ฝั่งไหนครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับแล้วก็ หมุนไปด้านซ้ายนะครับ ในฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ นี่ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับหมุนฝั่งแกนนะครับขึ้นปัดลงครับขึ้น ปัด ลงและ 3.1 โผล่มาอีกแล้วครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาในแกนตรงนี้ครับ เข้าแกนแล้วก็ ฝั่งมันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ซ้ายขึ้น ปัดลงแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเขาเก็บแล้ว นี่ครับสองแถวครับ สองแถวล่าง อันนี้ครับ ทีนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนถัดไปครับจะเป็น สูตรที่4นะครับจะยังไงก่อนก็ได้ครับแต่เราจะหา ตัว J ครับยังไม่ทันได้เป็นให้เห็นหรอกครับตอนนี้ครับ เราก็จะมาในสูตร ลง ขวาทวนซ้ายตามขึ้นนะครับ สูตรที่4นะครับ ลง ขวา ทวนนะครับหน้าทวนแล้วก็ ซ้าย ตาม ขึ้น นะครับ นี่ครับ ถึงจะดูกลับหัวเราก็จะเริ่มสังเกตถ้าใคร คนไหนเริ่มสังเกตเป็นก็จะเห็นนะครับว่านี่ครับเป็น ตัว J แล้วครับเป็นตัว J แล้ว นะครับตัว J ต้องเป็นตำแหน่งนี้ครับไม่ใช่ว่าตัว J อยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่ใช่นะต้องอยู่ตำแหน่งแบบนี้ พออยู่ตำแหน่งเห็นแบบนี้แล้วครับเห็นแค่นี้พอครับถึงจะมีตัวอื่นมาปนก็ตามครับดูแค่นี้พอแล้วเราก็จะ ใช้สูตร เดิมครับลงขวาทวนซ้ายตามขึ้นนี่แหละครับแต่เราจะหมุน มาตำแหน่งที่เป็นตัว J ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็น ลง ไปขวานะครับขวา ทวนนะครับหน้าทวนแล้วก็ซ้ายไปซ้ายนะครับซ้าย ตามเข็ม ขึ้นนะครับนี่ครับก็จะเห็นเป็น กากบาทครับจริงๆเห็นเป็น กากบาทให้มองเห็นเป็นกากบาทก่อนแต่ตอนนี้ มันเป็นปลาตะเพียนแล้ว โดยบังเอิญนะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นนะครับ มันไม่เป็นสมมุติว่ามันไม่เป็นแล้วกัน เราก็ ใช้สูตรกากบาทใช้สูตรปัดนะครับ หาสูตร ปัดในขั้นตอนที่6นะครับ หลังจากได้กากบาทมาแล้วนะครับเราก็จะใช้สูตรขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลงในด้านมือขวานะครับ ขึ้นปัด ลงปัด ขึ้นปัด ปัด ลงนะครับ สังเกตว่าตำแหน่งทุกตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกครับ ไม่เปลี่ยนเลยนะครับถ้าทำถูกนะครับ นี่ครับมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับมันก็จะอยู่แบบนี้แหละ ทีนี้นี่ครับมาเป็นกากบาทลองมันเริ่มต้นที่เป็นกากบาทอย่างนี้แหละครับ แล้วเราก็จะพอเป็นกากบาทเราก็ทำไปเรื่อยๆครับสูตรเดิมครับ ขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลงนะครับขึ้นปัด ลงปัด ขึ้นปัด ปัดลง แบบนี้ครับ ก็จะ ยังไม่ทันได้เห็นเป็นรูปปลานะครับ นี่ครับเราก็ทำไปอีกก่อนครับขึ้นปัด ลงปัดขึ้นปัด ปัดลง ทีนี้ ก็ยังไม่ใช่ขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัด ปัด ลงกลับมาที่กากบาทเรากลับด้านหน่อยหนึ่ง ขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัด ปัดลง นี่ครับ เป็นรูปปลาแล้วครับ นี่คือขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น มาดูเป็นปลาปัดแล้วนะครับปลาปัด ก็จะมาอยู่ตรงนี้ เอาหัวปลาลงมาก่อนนะครับดูก่อนว่ามี ใต้ท้องมันมีสีเหลืองไหมไม่มีครับ กลับมาดูอีกด้านนะครับ หาปลาหัวปลาลงอีกด้านหนึ่ง มาดูครับมีแล้วครับทีนี้ก็ มันอยู่ด้านขวาครับ ก็จะเป็นขวาขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดปัดลงนั่นแหละครับขึ้นปัด ลงปัดขึ้นปัด ปัดลง อันนี้โชคดีเฉยๆนะครับ ที่มันมาแบบนี้ครับเป็นปลาปัดแล้วก็ ไม่เชิงว่าโชคดีครับมันก็เป็นตามลักษณะเนี้ย ขั้นตอนที่7จบแล้วมันก็จะมาเป็นเต็มแบบนี้ บางทีมันไม่เต็มนะครับบางทีมันก็จะเป็น เสื้อแบบเสื้อกล้ามแบบนี้ครับ แค่ตัวเดียว นะครับ ตัวเดียว แล้วเราก็จะได้ใช้สูตรเสื้อกล้ามนะครับแต่ตอนนี้ บังเอิญแค่บางครั้งมันมาเฉยๆนะครับว่า มันมาเต็มด้านหนึ่งแล้วเป็นเสื้อกล้ามให้ครับ ถ้ามาแบบนี้จริงๆแล้วเราก็ต้องไปที่สูตรสุดท้ายเลยนะครับสูตร ในการเก็บนะครับ สูตรที่9นะครับข้ามสูตรที่8ไปนะครับ ลองดู นะครับแบบนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเสื้อกล้ามสีน้ำเงินส่วนสีน้ำเงินอยู่ด้านนี้ครั้งนี้ ต้องหมุนซ้ายนะครับต้องซ้ายนะครับต้องสูตรไปทางซ้ายนะครับ โดยนี่ครับเหมือนเดิม เหมือนกับที่เคยสอนไว้ครับ ก็จะเป็น ขึ้นขึ้น ซ้ายนะครับ ตาม ขึ้น ขึ้น ทวน ทวนนะครับ ซ้าย ขึ้นขึ้นนี่ก็ เนี่ยครับก็จะจบมาแบบนี้ครับ แบบบังเอิญไม่มีขั้นตอน